สำหรับในเรื่องพื้นบ้านต้องออกแบบให้หน้าสูงหลังต่ำ เพราะการเงินจะไหลเข้าบ้านเหมือนดั่งสายน้ำ มีอยู่ในตำราของตี้หลี่ฮวงจุ้ยจริงไหม ผมจึงนำภาษาจีนคำว่า ตี้หลี่เฟิ่งฉุย ไปค้นคำตอบใน ChatGPT และ Gemini ซึ่งเป็นระบบ AI ที่มี Data ข้อมูลจากทั่วโลก เพื่อให้ได้คำตอบที่เป็นกลางที่สุด คำตอบจาก ChatGPT บ้านหน้าสูงด้านหลังต่ำ ในทางฮวงจุ้ยจริงๆ ควรจะเป็น บ้านหน้าต่ำและด้านหลังสูง เพราะด้านหน้าจู่เชี่ย ควรโล่งเตี้ย เพื่อให้โชคลาภและพลังงานดีเข้ามาได้ง่าย ส่วนด้านหลังเสวียนอูควรสูงแข็งแรงเพื่อเป็นพนักพิงเสริมความมั่นคง บ้านหน้าสูงหลังต่ำผิดหลัก ควรเป็นบ้านหน้าต่ำหลังบ้านสูง คำตอบจาก Gemini ที่มี Data ข้อมูลจาก Google ทั่วโลก เรื่องระดับพื้นบ้านลักษณะที่ดีควรเป็นหน้าต่ำหลังสูง คือเปิดรับพลังด้านหน้า และมีเขาพิงด้านหลัง ซึ่งตรงกันข้ามกับแนวคิดที่ว่าบ้านหน้าสูงหลังต่ำจึงจะส่งผลที่ดี สรุปการที่จะต้องออกแบบบ้านที่พื้นบ้านหน้าสูงด้านหลังต่ำไม่มีอยู่ในตำราตี้หลี่ฮวงจุ้ยครับ